สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาใส่เชื้อเห็ดตับเต่ากับต้นยางนากันนะคะ เห็ดตับเต่าหรือเห็ดผึ้งนะคะ เป็นกลุ่ม เอ็กโตไมคอไรซา เป็นกลุ่มที่พึ่งพาอาศัยกับรากไม้ค่ะ ต้นไม้อาศัยได้แก่ ยางนา แคบ้าน สโหน กระทุ่ม มะกอกน้ำ เป็นต้นค่ะ สังเกตดูชัดๆนะคะ จะมีรากไม้มาติดตรงขาเห็ดค่ะ ดอกเห็ดที่จะนำมาขยายเชื้อนะคะ เป็นดอกเห็ดที่ไม่ต้องล้างทำความสะอาดค่ะ ลักษณะดอกแก่นะคะ ใต้ฐานดอกจะมีผงสปอร์เล็กๆค่ะ ผงสปอร์เล็กๆนะคะ เมื่อปลิวลงดินและเกาะกับรากไม้อาศัย มีปัจจัยอุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสมจะเกิดเป็นเห็ดรุ่นถัดไปค่ะ มาเตรียมเชื้อเห็ดตับเต่ากันเลยนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ดอกเห็ดตับเต่าแก่นะคะ เครื่องปั่น น้ำเปล่า มีด แล้วก็เขียงค่ะ มาดูวิธีการขยายเชื้อกันเลยนะคะ นำเห็ดมาหั่นเป็นชิ้น พอใส่ลงไปในเครื่องปั่นได้ค่ะ ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นสามารถใช้มีดสับเป็นชิ้นๆ หรือตำได้ค่ะ เทน้ำเปล่าที่เราดื่มนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณค่ะ ใส่เห็ดให้เหลือพื้นที่ในการปั่นด้วยนะคะ เห็ดสดหนึ่งกิโลสามารถผสมน้ำได้หนึ่งร้อยลิตรค่ะ เทเชื้อเห็ดลงในถัง โดยใช้น้ำล้างเชื้อเห็ดที่ติดในเครื่องปั่นให้หมดเลยนะคะ เราก็จะได้เชื้อเห็ดพร้อมใช้สำหรับใส่ต้นยางนาแล้วค่ะ ต้นยางนาที่พ่อปลูกไว้ช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ขุดหลุมนะคะ ตามรัศมีทรงพุ่ม เทเชื้อเห็ดลงไปในหลุมค่ะ แล้วก็กลบให้มิดค่ะ ถ้าเรามีปุ๋ยคอกก็ใส่ลงไปในหลุมก่อนเติมเชื้อเห็ด เป็นการกระตุ้นรากไม้ให้เชื้อเห็ดได้เกาะได้ขึ้นค่ะ ติดตามการเกิดดอกเห็ดปี สองห้าหกห้า กันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สามารถกดติดตามและให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ